สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลังสิง
เวลา 9:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้คณะผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กราบบังคมทูลรายงานสถานการณ์น้ำในเขื่อนสิรินธร และข้อมูลโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธร เป็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นำร่องเป็นโครงการแรกที่เขื่อนสิรินธร กำลังผลิต 45 เมกะวัตต์ สามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงกลางวัน และพลังน้ำจากเขื่อนที่มีอยู่เดิมมาผลิตไฟฟ้าในช่วงที่ไม่มีแสงแดด พร้อมนำระบบบริหารจัดการพลังงาน Energy Management System ร่วมกับระบบพยากรณ์อากาศ Weather Forecast System มาควบคุมและบริหารจัดการ เพื่อช่วยเพิ่มเสถียรภาพให้ระบบผลิตไฟฟ้า ลดข้อจำกัดของพลังงานหมุนเวียน ทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้ยาวนานขึ้น โดยโรงไฟฟ้าได้จ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์แล้วเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ซึ่งจะช่วยเสริมความมั่นคงทางพลังงานของประเทศไทย ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และยังช่วยลดภาวะโลกร้อน ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธารประภากร ทอดพระเนตรโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธร และทิวทัศน์อ่างเก็บน้ำบนเส้นทางเดินชมธรรมชาติ ซึ่งตัวอาคารเชื่อมต่อกับเส้นทางเดินชมธรรมชาติ มีลานกว้างทรงกลมรูปดอกบัว สัญลักษณ์ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งกฟผ.มุ่งผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานี และเป็นศูนย์กลางของแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานหมุนเวียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ผ่านมามีผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมกว่า 200,000 คน